สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์1นะครับของนักเรียนชั้นม.1 ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำช่องทางในการ เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ที่ครูเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นช่องของครูเองนะครับ เว็บไซต์นะครับ หรือ ช่องทาง Google Classroom ที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไป ตามคาบนะครับ คาบ 1 คาบ 2 คาบ 3 คาบ 4 นะครับ ตามที่เราได้เรียนรู้นะครับ ก็สามารถเข้าไปนะครับ ดูเอกสารการสอน คลิปการสอน รวมถึงชิ้นงานที่นักเรียนจะต้องทำในคาบนั้นๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่าขณะที่กำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ก็ มีฝนมีฟ้าร้องตลอดเวลานะครับ ดังนั้นก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนเยอะนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้อะไรนะครับ เราก็ ไปกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ของสาร ซึ่งเราได้อธิบายไปแล้วนะครับ สารมีสมบัติอยู่2อย่างก็คือ สมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของสารจึงแบ่งได้2ประเภทดังนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ คือสารบางชนิดมีสีกลิ่นรูปร่างหรือ สถานะ นะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ โดยไม่เกิดเป็นสารใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ สามารถเปลี่ยนแล้วย้อนกลับมาเป็นแบบเดิมได้อย่างเช่น น้ำสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำได้ โดยที่มันไม่ได้เกิดเป็นสารใหม่ครับ มันก็ยังเป็นน้ำอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นลักษณะเช่นนี้นะครับ เราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อีกประเภทหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี คือ การเปลี่ยนแปลงของสารบางชนิด ที่มีผลต่อองค์ประกอบเคมีภายในทำให้เกิดเป็นสารใหม่เกิดเป็นสารใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใบไม้เกิดการเผาไหม้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างเคมีไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นแบบเดิมได้ เพราะว่าการที่ใบไม้ไหม้ไปแล้วนะครับ ไม่สามารถย้อนกลับมากลายเป็นใบไม้ได้ ดังนั้นลักษณะนี้เราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะนี้นะครับ อย่างที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือพลังงานความร้อนครับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้สมบัติทางกายภาพ หรือว่าสถานะของสารเปลี่ยนแปลงดังนี้ ของแข็งครับสามารถเปลี่ยนเป็นของเหลวได้นะครับยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับซึ่งลักษณะนี้ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะเรียกว่าการละลายนะครับ หรือว่าการหลอมเหลว ของน้ำแข็งนั่นเองซึ่งมันจะ เกิดสภาวะนี้ได้นะครับที่อุณหภูมิ หนึ่งซึ่งอุณหภูมินั้นคือ0องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งณจุดนี้เราจะเรียกว่าจุดหลอมเหลวนั่นเองนะครับ น้ำแข็งจะเปลี่ยนเป็น จะละลายกลายเป็นน้ำได้ก็ที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสนะครับต่อไปครับของเหลว สามารถเปลี่ยนเป็นแก๊สได้นะครับซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะเรียกว่าการเดือดนะครับการเดือดของน้ำกลายเป็นไออะไรประมาณนี้ ซึ่งอุณหภูมิที่ จะทำให้เกิดการเดือดนี้นะครับเรา เรียกว่า จุดเดือดนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ100องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับอีกรอบหนึ่ง ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับเราเรียกว่าการเดือดนะครับหรือว่าจุดเดือดซึ่งมีค่าเท่ากับ100องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปแก๊สเปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับ แก๊สเปลี่ยนเป็นของเหลว เราเรียกว่า ไอน้ำควบแน่นกลายเป็นน้ำนั่นเองนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมฆนะครับเมฆถือว่าเป็นแก๊สนะครับเมฆถ้าควบแน่นนะครับควบแน่นมากๆมันก็จะ กลายเป็นหยดน้ำนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เราเรียกว่าจุดควบแน่นนะครับ ต่อไปอัน ที่4นะครับ ของเหลว สามารถกลายเป็นของแข็งได้นะครับจากข้อแรกเนี่ย เราได้บอกว่าของแข็งกลายเป็นของเหลว ในข้อที่4เราบอกว่าของเหลวกลายเป็นของแข็งเพราะว่ามันสามารถย้อนกลับได้นะครับ ซึ่ง เราก็อาจจะเรียกในชีวิตประจำวันว่าการแข็งตัวนะครับการแข็งตัวของน้ำแข็งนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ทำให้เกิดการแข็งนะครับอยู่ที่0องศาเซลเซียส และจุดนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าจุดเยือกแข็งนั่นเองจะสังเกตเห็นว่าที่จุดเยือกแข็งนะครับและจุด หลอมเหลวนะครับมันจะมีอุณหภูมิเดียวกันก็คือ0องศานั่นเองนะครับ แต่มันจะแตกต่างกันตรง การ ได้รับพลังงานความร้อนหรือว่าการเสียพลังงานความร้อนนั่นเองนะครับ ถ้า การหลอมเหลวนะครับ มันคือการที่เรารับพลังงานความร้อนเข้าไปพอรับพลังงานความร้อนเข้าไปนะครับก็จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยละลายกลายเป็นน้ำ แต่ ถ้าน้ำนะครับ มัน เสียพลังงานความร้อนไปพอเสียพลังงานความร้อนไปครับทำให้มันเย็นเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองดังนั้นแล้วนะครับ นักเรียนก็ ควรที่จะ เข้าใจแล้วก็จำนะครับตัวเลข หรือว่าชื่อเรียกของมันว่า ของเหลวอยู่ที่0องศาเซลเซียสจุดเยือกแข็งอยู่ที่0องศาเซลเซียสจุดเดือดอยู่ที่100องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับแล้วอุณหภูมิที่ สำคัญที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตเรานะครับก็คืออีกอย่างหนึ่งคืออุณหภูมิของร่างกายมนุษย์นะครับอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ยปกติอยู่ที่ประมาณนะครับ37องศาเซลเซียส ถ้า สูงกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่สบายหรือว่าเราป่วยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเวลาเราเดินทางไปที่ต่างๆในที่สาธารณะเนี่ยก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับโดยใช้เครื่องมือเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับก็คือเอามาจ่อที่หน้าผากของเราหรือว่าคอของเราเนี่ยก็สามารถวัดออกมาได้เลยนะครับถ้า สูงเกิน37หรือว่าประมาณ37เนี่ย เลยไปกว่านี้นะครับ ถือว่าเราไม่สบายครับก็ควรที่จะ เขาเรียกว่า ปลีกตัวออกจากสังคมนะครับพยายามกักตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ เราไปรับเชื้อโรคจากคนอื่นหรือว่าเชื้อโรคของเราเนี่ยไปเผยแพร่กับคนอื่นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นผังที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับของแข็ง สามารถหลอมเหลวเป็น น้ำได้นะครับ ของเหลวสามารถระเหยกลายเป็นแก๊สได้นะครับ ซึ่งจุดนี้เราเรียกว่าจุดเดือดนะครับ หลังจากนั้นแก๊สก็สามารถ ควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวได้เช่นกันเรียกว่าจุดควบแน่นนะครับพอกลายมาเป็นของเหลวแล้วของเหลวก็สามารถ ย้อนกลับไปแข็งตัวกลายเป็นของแข็งได้ตามเดิมตรงนี้เราก็จะเรียกว่าจุดเยือกแข็ง นะครับ มันก็จะกลายเป็นวัฏจักรลักษณะนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากของแข็ง เป็นของเหลวนะครับเราเรียกว่าหลอมเหลว อุณหภูมิตรงนี้ เรียกว่าจุดหลอมเหลวที่0องศาเซลเซียส จากของเหลว ระเหยกลายเป็นแก๊สนะครับเราเรียกว่าการเดือด อุณหภูมิตรงนี้เราเรียกว่าจุดเดือดซึ่งมีอุณหภูมิที่100องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปย้อนกลับครับ แก๊สสามารถ ควบแน่นกลายไปเป็นของเหลวได้เราเรียกว่าจุดควบแน่นนั่นเองนะครับ ต่อไป ของเหลวสามารถย้อนกลับมาเป็นของแข็งได้เราเรียกว่าจุดเยือกแข็งซึ่งอุณหภูมิตรงนี้ คือ0องศาเซลเซียส นะครับ นอกเหนือจาก ที่เราเห็นณขณะนี้นะครับมันจะมีอยู่4คำ หลอมเหลว ระเหย ควบแน่นแข็งตัวนะครับสถานะ3อย่างนี้มันวนไปแบบนี้มันยังมีสถานะ มันยังมีการเปลี่ยนแปลง อีก2รูปแบบนะครับที่ข้ามจากแข็ง ของแข็งไปเป็นแก๊สนะครับแล้วข้ามจากแก๊สกลายมาเป็น ของแข็งได้เนี่ย มันก็จะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูจะเปิดหน้าต่อไป รอสักครู่นะครับ มันไม่ยอมไป หน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สรุปการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าของแข็งนะครับเปลี่ยนไปเป็นของเหลวนักเรียนลอง ทบทวนความเข้าใจจากสไลด์เมื่อกี้ครับว่าแข็งเปลี่ยนเป็นเหลวเรียกว่าอะไรนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเอง ของเหลวเปลี่ยนมาเป็นแก๊สนะครับเราก็จะเรียกว่าการ ระเหยนะครับผม ต่อไปสีแดงๆตรงนี้นะครับ มันจะข้ามจากของแข็งกลายมาเป็นก๊าซนะครับ ของแข็งเปลี่ยนมาเป็นก๊าซเราจะเรียกว่าการระเหิดนะครับยกตัวอย่างเช่น ลูกเหม็นนะครับลูกเหม็นก้อนกลมๆขาวๆนะครับที่ เราอาจจะเคยเห็นในห้องน้ำนะครับมันจะไม่ละลายครับแต่มันจะระเหยไปในอากาศเลยนะครับ พูดผิดครับไม่ใช่เรียกว่าระเหยเนาะมันจะเรียกว่าการระเหิดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ละลายกลายเป็นน้ำแต่มันจะระเหิดกลายเป็นแก๊สเลยดังนั้น ลักษณะนี้เราจะเรียกว่าการ ระเหิดนั่นเองนะครับต่อไป จากของเหลวเปลี่ยนเป็น ของแข็งนะครับเราจะเรียกว่าแข็งตัวนะครับ หรือว่าจุดเยือกแข็งนั่นเอง ต่อไปจากแก๊สมาเป็นของเหลวเราจะเรียกว่าการควบแน่นนะครับแล้วกระโดดจากแก๊สกลายเป็นของแข็งเราก็จะเรียกว่าการระเหิดกลับนะครับซึ่งในสไลด์นี้ถือว่าสำคัญมากๆนักเรียนพยายามทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วลอง นำไปเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับว่า มันเรียกว่าอะไรอย่างเช่นเรากินไอติมอยู่ไอติมเกิดการละลายนะครับดังนั้นมันจะเรียกว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นเรากำลังจะ ตั้งกาน้ำร้อนนะครับที่กำลังจะ ชงโอวัลตินนะครับ ไอ้ ลักษณะนี้นะครับเราจะเรียกว่าอะไรเนี่ยเราก็ลองเชื่อมโยงไปหา สิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปลองมาดู กระบวนการเปลี่ยนแปลงของสารเหล่านี้นะครับในชีวิตประจำวันที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับทุกๆคนนะครับก็คือ การเปลี่ยนสถานะของน้ำในธรรมชาติหรือเราจะเรียกว่าวัฏจักรของน้ำหรือว่าของ ฝนนั่นเอง ที่เรียกว่าวัฏจักรเพราะว่ามันจะวนเวียนกันนะครับ การวนเวียนลักษณะนี้เราจะเรียกว่าวัฏจักรเริ่มต้นที่ จุดที่1ครับ เมื่อน้ำในแหล่งน้ำได้รับความร้อนนะครับ ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ น้ำจะระเหย กลายเป็นไอนะครับ ลอยขึ้นไปในอากาศนะครับ หลังจากนั้น เมื่อไอน้ำในอากาศครับมีอุณหภูมิ ต่ำลงต่ำลง จะ ควบแน่นกลายเป็น ละอองน้ำและรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆพอกลายมาเป็นก้อนเมฆใช่ไหมครับมันก็จะหยดลงมานะครับเมื่อละอองนะครับเมื่อละอองน้ำในชั้นเมฆตกลงมากลายเป็นหยดน้ำนะครับ กระทบกับอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำทำให้หยดน้ำ กลายเป็นลูกเห็บ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในชั้นบรรยากาศของเราครับมันจะมีช่วงชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันบางช่วงก็จะมีอุณหภูมิสูงก็คือร้อนบางช่วงก็จะมีอุณหภูมิต่ำหรือว่าเย็นนั่นเองซึ่งหยดน้ำนะครับ หยดหล่นลงมาถึงชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิต่ำทำให้หยดน้ำนั้นครับกลายเป็นลูกเห็บ หลังจากนั้นลูกเห็บครับได้รับความร้อนเพราะว่ามันหล่นมาเรื่อยแล้วได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ครับจะทำให้ลูกเห็บเนี่ย หลอมละลายนะครับกลายเป็นน้ำ แล้วก็ หล่นลงมาหรือว่าตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองนะครับ พอตกมาเป็นฝนฝนก็จะ รวมกันกลายเป็นน้ำนะครับแล้วก็ไหลลงสู่แหล่งน้ำต่างๆแล้วก็วนกลับไปกลายเป็นไอ รวมตัวกลายเป็นเมฆจากเมฆกลายเป็น ละอองน้ำหยดลงมาเป็นลูกเห็บจากลูกเห็บ ละลายหลอมละลายกลายเป็นฝนก็จะวนแบบนี้เราเรียกว่าวัฏจักรของน้ำ แต่ถ้า ละอองน้ำนะครับในชั้นเมฆเนี่ยตกลงมานะครับแล้วกระทบกับอากาศที่มัน ต่ำทำให้กลายเป็นลูกเห็บเนี่ย แล้วลูกเห็บนี้ครับมีขนาดใหญ่ แล้วมันเกิดการละลายไม่หมดครับหล่นลงมามันก็จะกลายเป็นลูกเห็บที่เราเห็นนั่นเองดังนั้นกระบวนการการเกิดฝนครับมันจะ เกิดเป็นลูกเห็บทุกครั้ง บนชั้นบรรยากาศครับแต่มันละลายก่อนที่จะถึงโลกเรา พอมันละลายก่อนมันก็จะกลายเป็นฝนนั่นเองแต่ถ้ามันละลายไม่ทันนะครับมันก็จะกลายเป็นลูกเห็บเป็นลูกกลมๆขาวๆขุ่นๆที่เราอาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับคล้ายๆก้อนน้ำแข็งประมาณนั้นนะครับ สำหรับความรู้ในเรื่องนี้นะครับ ก็ อยากจะให้เราไปทบทวนความเข้าใจนะครับจากการทำแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะครับไม่อยากจะให้เป็นแบบฝึกหัดที่เป็นภาระสำหรับนักเรียนนะครับเป็นภาระสะสมแต่อยากจะเป็นการ ทบทวนความรู้ความเข้าใจที่เราเรียนณขณะนี้ดังนั้นถ้าเราเรียนจบณขณะนี้ปุ๊บนะครับ ให้หยิบสมุดหยิบหนังสือขึ้นมานะครับสรุปความเข้าใจให้เรียบร้อยหรือว่าทำแบบฝึกหัดนี้ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งครูจะเอาแบบฝึกหัดนี้นะครับ เข้าไปใน ห้องเรียน Google Classroom นะครับซึ่งนักเรียนสามารถไป คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ เลือกตอบคำถามได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาจดในสมุดนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ อยากจะให้นักเรียนทำงานได้สะดวกนะครับ โดยที่เข้าไปทำใน Google Classroom ได้เลยนะครับ ห้อง Google Classroom เป็นลักษณะนี้ ซึ่งคลิปที่ครูสอนอยู่ในขณะนี้จะเป็นคลิปการสอนที่ 3 ดังนั้นเราจะทำงานนะครับ ให้เราคลิกไปที่คาบที่ 3 หลังจากนั้นพอคลิกเข้าไปคาบที่ 3 ปุ๊บ มันก็จะมีไฟล์ให้เรา เป็นไฟล์งาน เราก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็แค่ตอบคำถามนะครับ ไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าความรู้เป็นของผู้ที่ใฝ่รู้เท่านั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ